ว่าไงจ๊ะหนุ่มๆสาวๆโทษที
โอ้โห โทษนะสี่ชุดอะค่ะ ไม่นัดกันเลย
สีเขียวสะดุดตานึกว่าลูกแตงโม
เอา
โอ้
อุ้ยบักแตงโมเลย เขานัดกันมาแล้วค่ะวันนี้ฉันมากับเขียวโอโม่หนูรู้จักไหมจ๊ะลูก
อ่ะยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย
อู้ วู้
คือแกเป็นงูปะ
ทำไมสลิมเหรอ
สวัสด กี่วันวะเนี่ยกว่าจะเลื้อยรอบวงอะ
ไม่ใช่ เอาดีไหม แต่สียังไม่ตกเลย
เหมือนมันลอกคราบได้นะย่นเป็นลายเลยนั่นน่ะ
โอ้
แต่ถ้าเกิดฉันบอกว่าฉันลอกคราบได้จริงๆล่ะ
เฮ้ยหรือว่า
โอ๊ยบ้าบอคนอะไรจะลอกคราบได้ล่ะ นี่อีฉันแค่ซักด้วยนี่ค่ะโอโมพลัสผงซักฟอกสูตรเข้มข้นกว่ายังไงล่ะโอโมพลัสซากุระโรแมนต์มีเทคโนโลยี ultra bright คูณ 5 ใช้แค่นี้พอค่ะนิดเดียว เพราะเป็นสูตรใหม่เข้มข้นกว่า ล็อกให้ผ้าสีสันสดใสผ้าสะอาด หอมหวานพรีเมียม สดชื่นเหมือนกลิ่นซากุระบานเสิร์ฟสีสันสดใสโดดเด่นกว่าใคร
ชีส
สไตล์โอโมพลัสผ้าสีสันสดใสและดูเหมือนใหม่จนใครๆก็ทักออร่าประจักษ์ไปทั้งซอยเลยค่ะแถมหอมจนดอกไม้ยังอาย
พัส ออก แถม
<laughs> ก็ช่วยไม่ได้นี่เนาะโอโมพลัสก็จัดให้ ใครอยากให้เสื้อผ้าสีสันสดใสเหมือนใหม่ จะกดที่ตะกร้าหรือหาซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้เลยค่ะ